แอร์ภัณฑิลาเผยนาทีระทึกขวัญโดนโจรทุบรถต่อหน้าต่อตาในสหรัฐ ถึงกับทำเอาขวัญเสีย อยากกลับประเทศไทยกันเลยทีเดียวสำหรับพิธีกรแล้วก็นักแสดงสาวแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น ที่อยู่ระหว่างควงว่าที่เจ้าบ่าวไปกับเพื่อนๆ ออกทริปเที่ยวในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวเจอเหตุการณ์ระทึกขวัญ โดนโจรทุบกระจกรถขโมยของ งานนี้สาวแอร์ก็ได้โพสต์ภาพคลิป พร้อมเล่าอย่างละเอียดว่า Welcome to San Francisco ยู เอส Hashtag Warning Hashtag San Francisco Hashtag Crisis Hashtag California Hashtag My Dream City ของจริงไม่จกตา โดนทุบหน้าร้านอาหารเลย เดินออกจากรถไป สอง นาทีเท่านั้น พอเดินเข้าไปในร้านไปรอโต๊ะยังไม่ทันได้นั่ง เพื่อนวิ่งมาบอกรถโดนทุบ ตอนแรกนึกว่าเพื่อนอำเพราะเพิ่งเดินเข้าร้านเอง เห็นหน้าเพื่อนแล้วว่าจริงจังไม่รอช้าค่ะ ตะโกนบอกพนักงานว่าช่วยด้วยรถโดนทุบ แล้วก็วิ่งหน้าตั้งไปตะโกนขอความช่วยเหลือและด่ามัน ระหว่างวิ่งไปมันทุบกระจกต่อหน้าต่อตา ล้วงมือเข้าไปในรถ แล้ววิ่งขึ้นรถไปเลย แจ้งความแล้วแต่คงทำใจเพื่อนที่มาโดนทุกคนและไม่เคยได้ของคืนสักคน เรียนเพื่อนและทีมงานทุกคน ตอนนี้ไม่มีของฝากจะให้แล้วนะคะ โจรได้เอาไปหมดแล้วค่ะ อุตส่าห์แอบเอาของไว้ข้างหลัง เราเองก็ประมาท คิดว่าโจรมันคงคิดไม่ถึง แต่ลืมไป เข้ามืออาชีพ อย่างแบ่งปันเรื่องราวไว้เป็นอุทาหรณ์อีกคน อย่าด่าซ้ำเนอะ จะร้องไห้แล้ว ขวัญเสียกินข้าวไม่ลง แค่อยากให้คนที่มาต้องระวังตัวกันขั้นสุดนะคะ มันเร็วมากจริงๆ แฮชแท็กโหดมาก แฮชแท็กฉันอยากกลับไทยแล้ว แฮชแท็กอ๋อแอเอง แฮชแท็กบันนี่แอร์